มากันอีกคลิปครับนี่ หลังจากคลิปที่แล้วถ่ายไปแล้ว รอชมครับ รอชม ตัวนี้มาดูครับฟูโซ่เขาว่าแรงแรงนักแรงหนาดูครับนี่ จะแรงสมชื่อเขาหรือเปล่า ไม่ว่ารุ่นไหนก็แรงเหมือนกันแหละครับรถเหมือนกัน แต่รถอีตุกนี่สูบเดียวยังไปได้อยู่เนาะใส่มัน แล้วก็สาธยายไม่มากครับ เราพูดไม่เก่งครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมให้เห็นทุกคันเลยครับ วันนี้ เราจะเก็บช็อตเด็ด ให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เพื่อได้ภาพที่คุณภาพนะครับผมกำลังได้คนละเที่ยวครับนี่ จะกินข้าวเที่ยงแล้วครับนี่ คนขับแมคโครเคลียร์ลิงนานปวดครับปลากลางทาง <laughs> ลงทะเลิกแต่2:30ครับนี่4 โมงพอท่านได้ตักดินอยู่ <laughs> โอ้ตาย
พูดตั้งคนหลาย พอกินนะ คนมามันเบิด ผู้หลายให้เราน่ะ มาเปิดเอามันบ้านของเพิ่งกินน้ำนะ
เอาพยีสีฉายาบ่แม่นหาเห็ดด้วยครับ หามันแก้ว <laughs> เอาจะรอดหรือจะร่วงครับนี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้โหสบายมากครับนี่ สมความร่ำลือครับนี่ คนภาคกะปังปอนดั้มซิ่งครับผม สาธยายเหมือนเดิมครับรอดูเดก้านี่ครับนี่ เพราะว่าเดก้าไม่รอดครับ ตรงล้อหน้าฟุตโซ่ตกเมื่อกี้ครับนี่ เพราะว่าไม่รอดแน่นอน เดี๋ยวรอดูฮีโน่ดำครับ เขาว่าแรงนักแรงหนาครับนี่ เดี๋ยวรอดูครับฮีโน่ดำ
ฮีโน่ชมพูเขาไม่เรียกสีดำ
สีชมพูไอ้เป็นยังไง
ชมพูสีมันโต๊ะสีโต๊ะ
พอไปอยู่กับชายหน่อยได้แล้ว สีชมพูนี่นะ คันสีชมพูแหม ถามคันสีชมพูเด้อ ว่า กูว่าแล่นในนำกันทีมงานบ่มีสีชมพูจักคันนะว่ะ สีชมพูอยู่ไสมาอีกว่ะ โอ้ เอา รอชมเด็กก้าครับเนี่ย ตัวนาฬิกาว่ะ เป๊ะ เที่ยงยัง ดูสินาฬิกา ฮะ ได้อีกคนละรอบพอดี นี่ยะ รถตู้จะอยู่ต่อหน้านี่ละนี่ เดี๋ยวเบิ่งซ่อมเบิ่งเหตุการณ์ เอา เดี๋ยวรอชมภาพกีฬามันๆ ครับนี่ ผมว่าอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ ใกล้เต็มแล้วครับนี่ งานเหมาด้วยครับนี่ มาแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้ ยังไม่ออกจากแมคโครเลยครับ จมแล้ว โอ้ ไปแล้วครับนี่ โอ้ เอา ได้ใช้โลเหลืองครับนี่ ไปครับ โอ้โห มิดล้อเลยครับนี่ เหมือนเจ้าคุณปู่เลยครับนี่ ภาพเดียวกันเป๊ะเลยครับนี่ ภาพกีฬาเหมือนเจ้าคุณปู่ KS ไปเลยครับนี่ เอา ชมครับ โอ้โห ไปแล้วครับ เริ่มน่วมแล้วครับนี่ ตรงนี้ก็หวุดหวิดครับนี่ ทำไงถึงจะได้ มาลองนี่เด้อเตี้ย เบียดเบียดนี่ว่าซั่นวะ มา นี่ โชเฟอร์ให้มาลองนี่ เอา คนขับแมคโครลองให้มาทางนี้ครับนี่ ทางใหม่ครับนี่ ถ้าเขาไม่สูบน้ำมาใส่มันก็วิ่งง่ายอยู่ครับนี่ สูบน้ำใส่เว้ย มาสูบน้ำใส่ให้กันแล่นยากเว้ย นี่แหละครับ ก็จะได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ แสนจะยากลำบากที่จะหามาได้ เอา รถไถเราก็มาแล้วครับนี่ รถไถเราก็มาแต่งทางครับนี่ มาลูบทางครับนี่ รถไถเราก็เปลี่ยนพลขับใหม่ครับนี่ ส่งตรงจากลพบุรีครับนี่ ฉีดวัคซีนแล้วครับนี่ สองเข็ม เรียบร้อย รับเข็ม 3 ไอ้เจดโชว์ดิ โชว์ดิ ลงยูทูบนะเนี่ย ไปติดตามหรือยัง เอา ให้อย่างนี้สิ อ่ะ โอเคเลยครับ เดี๋ยวแต่งทางเสร็จ เดี๋ยวให้ชมอีกรอบนึงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ